ครับสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านเลยนะครับที่รับชม ช่องชนะจน Channel นะครับ วันนี้ผมโอชนะจนก็ วนเวียนนะครับมา พูดคุยกับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับเนื่องจากห่างหายไป สองถึงสาม วันแล้วนะครับวัตถุมงคลวันนี้นี่ก็มีบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็จะนำมาให้ชมแล้วก็จะนำมาเปิดแบ่งปันด้วยนะครับ ส่วนช่วงท้ายๆคลิปเนี่ยก็มีพี่ๆเพื่อนๆหลายท่านนะครับสอบถามเข้ามาเรื่อง วัตถุมงคลนะครับเป็นเหรียญพญาพาลีซึ่ง เดี๋ยวผมจะนำเอาต้นแบบของเหรียญนะครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆเนี่ยมาให้ทุกคนทุกท่านได้ชม นะครับก่อนอื่นเนี่ยต้องขอ พาทุกคนทุกท่านเนี่ยชมวัตถุมงคลที่มีก่อนนะครับผม รายการแรกที่ผมนำมานะครับแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆได้เช่า บูชากันก็คือเหรียญรวยโกดล้านนั่นเองเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับนี่ รวยโกดล้านฝีมือการแกะบล็อกสด นะครับนี่ หายากมากนะครับทุกวันนี้ที่มีการแกะบล็อกสดเนี่ย เนื่องจากว่ากระบวนการจัดสร้างนะครับกรรมวิธีในการสร้างในการแกะบล็อกผลิตแม่พิมพ์เนี่ย นะครับค่อนข้างยากแล้วก็สนนราคาเนี่ยค่อนข้างแพงนะครับผู้สร้างก็เลยไม่ค่อยมีการจัดสร้างสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้นี่คือเหรียญรวยโกดล้านหลวงปู่เนี่ยปลุกเสกเดี่ยวนะครับรุ่นนี้แล้วก็ปลุกเสกในพิธีในหลายวาระมาก ด้านหลังเนี่ยนะครับประทับยันเขาเรียกว่ายันพระเจ้าสิบหกพระองค์ นี่ นะครับมีโค้ดอุนะครับเนี่ยเป็นทองแดงผิวไฟแจกฐานนะครับมาในเลี่ยมพร้อมใช้แบบนี้ วันนี้ผมนำมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆได้เช่าบูชากันนะครับเหรียญละห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทเนี่ยรวมส่งแล้วนะครับเลี่ยมเดิมพร้อมใช้แบบนี้เลย อ่าไม่ใช่เลี่ยมเดิมนะครับเป็นเลี่ยมใหม่ๆเลยนะครับนี่ เลี่ยมใหม่ยังไม่เคยโดน มือยังไม่เคยโดนใช้เลยนะครับนี่ แล้วก็จะมีเนื้อทองฝาบาทเนื้อทองฝาบาทเนี่ยเปิดแบ่งปันที่หกร้อยนะครับ เหรียญรวยโกดล้าน รุ่นนี้เนี่ยชื่อรุ่นเนี่ยหลวงปู่เป็นคนตั้งให้เลยนะครับ นี่ดูใบหน้าหลวงปู่นะครับยิ่งบล็อกแกะสดเนี่ยดูเข้มขลังดุดันมากนะครับ ความคม นะครับมีพญานาคด้วย ด้านบนเนี่ยลงพระคาถาพระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับ เหลืออยู่ไม่เยอะแล้วนะครับเหลืออยู่ ทองแดงเนี่ยเหลืออยู่ห้าเหรียญแต่ ทองฝาบาทเนี่ยเหลืออยู่เพียงแค่เหรียญเดียวเท่านั้นนะครับผม รายการถัดไปนะครับมาชม พระผงเศรษฐีเหนือดวงนะครับนี่พระในพิธีไหว้ครูปีหกสิบหกนั่นเอง เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับออกโทนสีเหลืองนี่หายากมากแล้วองค์นี้เนี่ยสวยเลย นี่นะครับสวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังเนี่ยยันดวงเศรษฐีนะครับ นี่ให้ชมยันดวงเศรษฐีของหลวงปู่หมุน สภาพเนี่ยใช้มากนะครับ ส่วน เศรษฐีเหนือดวงของหลวงปู่พระมหาศิลาเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเลี่ยมเดิมสภาพสวยๆยัง ไม่โดนอากาศเลยนะครับนี่พระคาถา นะมะอะอุ นี่ของหลวงปู่นะครับมีกล่องนะครับเนี่ยองค์นี้เนี่ยเปิดที่ เอา หนึ่งพันสองร้อย แล้วกันนะครับราคาเบาๆเลย หนึ่งพันสองร้อย บาท นะครับ ส่วนรายการถัดไปอ๋อนี่เป็นวัตถุมงคลของผมเองนะครับผม วัตถุมงคลรายการต่อไปเป็นเหรียญ เหรียญ ท้าวเวสสุวรรณราชันทรัพย์ นะครับหมายเลขสองศูนย์เนี่ยเลขในโซนมันเกิดเลยท้าวเวสสุวรรณราชันทรัพย์เนี่ยเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับที่ประดิษฐานเนี่ยอยู่ นะครับอยู่ที่ วัดพระธาตุหมื่นหิน นะครับประสบการณ์เนี่ยสูงมาก นี่ ท้าวเวสสุวรรณราชันทรัพย์นะครับปลุกเสกหลายวาระด้วยนะครับในด้านหลังมียัน ดวงตาท้าวเวสสุวรรณ เป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินลงยาน้ำเงิน สวยๆแบบนี้เลยอันนี้นี่เปิดแบ่งปันที่พัน เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วกันเนื้อเงินลงยาน้ำเงินนะครับ สวยๆแบบนี้เลยเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ เป็นปางเทพนะครับนี่เป็นปางเทพพระบุตร รายการถัดไปมาชมนะครับของดีหายากกันบ้าง นะครับ นั่นก็คือ วัตถุมงคลนะครับองค์เล็กๆแบบนี้แต่จิ๋ว จิ๋วแต่แจ๋วแบบนี้นะครับนั่นก็คือเหนือดวงเล็กนะถ้าไม่มีเหนือดวง ใหญ่เนี่ยใช้เหนือดวงเล็กนะครับในพิธี เสาห้านะครับบูชาครูสองสำเร็จด้วย เป็นวัตถุมงคลพิมพ์เล็กๆนะครับเนี่ยกระทัดรัดแบบนี้แต่ด้านหลังเนี่ยมียัน นี่ได้พระคาถายันเหนือดวงเป็นยันกลับด้วยนะครับนี่กลับร้ายให้กลายเป็นดี นี่ อุปเทในการใช้นะครับองค์เล็กๆนี่เท่าเม็ดกระดุม นี่ นะครับ จำนวนการจัดสร้างนี่ไม่เยอะนะครับรุ่นนี้หายากมากและจะไม่มีกล่องนะครับไม่มีกล่องจากวัดแล้ว นี่เขาเรียกว่าเหนือดวงเล็ก นะครับ เป็นวัตถุมงคลในพิธีที่เรียกว่าหลักๆแล้วก็เป็นพิธีที่บ่งบอกสายวิชาขององค์หลวงปู่ได้ดีที่สุดเลยนะครับเขาเรียกว่าพิธีสองสำเร็จเสาห้าบูชาครู มีน้อยนักนะครับวัตถุมงคลขนาดเล็กเนี่ยที่มียันเหนือดวงและเป็นยันกลับด้วยถ้าเป็นยันเหนือดวงยันกลับเนี่ย มีเพียงแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวเท่านั้น นะครับวันนี้ผมมีมาแบ่งปันสามเหรียญด้วยกันเปิดแบ่งปันที่เหรียญละ เอาเหรียญละ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทแล้วกัน นะครับใครเลือกก่อนได้ก่อนนะครับเนี่ยขอเปิดที่ราคาเดียวกันเลยนะครับแม้กระทั่งองค์เลี่ยมหรือว่าไม่เลี่ยมก็ตามนะครับให้สิทธิ์คนที่ทักมาก่อน นะครับแล้วก็สามารถได้เลือกเลยนะครับถูกโฉลกองค์ไหนชอบองค์ไหนเลือกเลยเลยเลือกให้ชอบนะครับ อีกพิมพ์หนึ่งนะครับเป็นวัตถุมงคลในพิธีเดียวกันเลยพิธีเสาห้าบูชาครูนั่นเอง นะครับนั่นก็คือ พระนาคปก นี่พระนาคปกสวยๆแบบนี้เลยนะครับมีมาแบ่งปันสามองค์วันนี้ จริงมีมาห้าองค์นะครับมีคนปิดไปแล้วสอง นะครับ นาคปกพิธีเสาห้าบูชาครูสองสำเร็จเช่นกันนะครับเนี่ยจะสังเกตโค้ดจะโค้ดเหมือนกันกับเหนือดวงนะครับ ยังไม่มีปลอมครับรุ่นนี้รับประกันแท้ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ด้านหลังเป็นยันเหนือดวงนะครับเนี่ยเสาห้าบูชาครูสองสำเร็จ นี่ลงอุอะมะนะมะนะนะมะ นะมะมะนะนะอุอุนะนะครับนี่พระคาถาในวิชา จตุรธาตุนะครับซึ่งหลวงปู่เนี่ยนะครับได้สืบสายมาจาก สายของสำเร็จลุนนะครับ ผู้วิเศษนะครับเทพเจ้าแห่งนครจำปาสัก ห้าบูชาครูพระนาคปกนะครับเปิดแบ่งปันที่องค์ละหนึ่งพัน หนึ่งพันห้าสิบบาทแล้วกันนะครับผมสนใจองค์ไหนก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เป็นพระในพิธี เสาห้าบูชาครูสองสำเร็จนะครับ ในพิธีนี้เนี่ยนะครับวัตถุมงคลส่วนมากจะไม่มีกล่องนะครับ เนี่ยอย่างโต๊ะหมู่ นะครับอันนี้ก็เป็นพระในพิธีสองสำเร็จเช่นกันนะครับนี่ สำเร็จอีกสำเร็จองค์หนึ่งเนี่ยก็คือสำเร็จลุน นะครับ อีกรูปอีกหนึ่งองค์หนึ่งก็คือหลวงปู่ของเรานี่แหละนะครับ ท่านเจ้าคุณพระราชวชิรธรรมโสภณนี่แหละ นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสำเร็จเช่นกันนะครับ จริงๆคำว่าสำเร็จเนี่ยเป็น คำเรียกนะครับ สมณศักดิ์ของพระภิกษุ นะครับ ในด้านฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงหรือว่าประเทศลาวนั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆการเรียกสมณศักดิ์แบบสมณศักดิ์แบบนี้เนี่ยนะครับ สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยล้านช้างแล้ว ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยไทยนะครับ ลาวนะครับ ก็เป็น ชนชาติเดียวกันนะครับ โดยเฉพาะอีสานลาวขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็น ก็จะขึ้นกับล้านช้างนะครับ ล้านนาล้านช้าง เนี่ยเชียงแสนเชียงตุงอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นขนบ บางขนบนะครับ ประเพณีบางประเพณีก็เลยสืบทอดกันมาอย่างการหดสงฆ์ นะครับ จริงๆการหดสงฆ์เนี่ยก็คือนะครับ เหมือนกับการเลื่อนสมณศักดิ์ให้พระภิกษุนั่นเอง นะครับ ซึ่งสมณศักดิ์นะครับ ชั้นสำเร็จเนี่ยนะครับ ถ้าเป็น ฝั่งประเทศลาวจริงๆเนี่ยก็คือชั้นอันดับล่างๆนะครับ ถ้าเปรียบกันกับไทยปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ ก็อาจจะเปรียบเท่ากันกับชั้นพระครูหรือว่าพระครูใบฎีกาอะไรประมาณนี้นะครับ ที่เราเรียกกันว่าสำเร็จสำเร็จนะครับ แต่ถ้ามาเปรียบเทียบกับไทยแล้วเนี่ยคำว่าสำเร็จกับสมเด็จเนี่ยถือว่าห่างชั้นกันมากนะครับ อ่าเหมือนเหมือนเหมือนกลับกันนะครับลาวเนี่ยจะเริ่มจากสำเร็จนะครับ ก็จะเป็นชั้นซาชั้นอะไรขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ของไทยเนี่ยจะเริ่มจาก ชั้น พวกพระครูนะครับ แล้วก็ขึ้นไป เป็น พระราชนะครับ พระเทพอะไรแบบนี้ พระธรรมนะครับ ชั้นธรรมแล้วก็ชั้นพรหมนะครับ ชั้นพรหมชั้นธรรมแล้วก็ชั้นสมเด็จ นะครับ ซึ่งชั้นสมเด็จเนี่ยจะอยู่สูงมากนะครับ รองแค่สมเด็จองค์พระสังฆราชเท่านั้น นะครับ อันนี้นี่คือความเป็นไปเป็นมานะครับ ของพิธีสองสำเร็จนั่นเอง นะครับ วัตถุมงคลที่ผมนำมาให้ชมก็คือเหรียญโต๊ะหมู่ นะครับ พิธี บูชาครูสองสำเร็จนะครับ เสาห้าบูชาครูสองสำเร็จ นี่นะครับนำมาให้ชม นะครับ ด้านหลังเป็นยันเหนือดวงนะครับ ถ้าสังเกตดู วัตถุมงคลในพิธีสองสำเร็จเนี่ย นะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นยันเหนือดวงหมดเลย นี่ เห็นไหมครับ สวยๆเลยองค์นี้นะครับ จะไม่มีกล่องแบบนี้นะครับ เพราะว่า เป็นการใส่ซีลนะครับ ตั้งแต่อยู่วัดแล้วนะครับ จะไม่มีกล่อง มีทั้งโค้ด มี run number นะครับ วันนี้มีมาหนึ่งองค์ เนื้อทองแดงนำมาเปิดแบ่งปันที่เหรียญละ นะครับ เอาเหรียญละหนึ่งพัน หนึ่งร้อยแล้วกันนะครับ เอาเหรียญละพันเอ็ดแล้วกัน นะครับผม ราคาเบาๆเลย เป็นรูปหลวงปู่นั่งอยู่หน้าโต๊ะหมู่นะครับ จึงเรียกได้ว่าเหรียญโต๊ะหมู่นั่นเอง วัตถุมงคลวันนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยมีไม่เยอะนะครับผม นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวให้ชม จริงๆมันมีวัตถุมงคลมาอีกนะครับหนึ่งหนึ่งอย่างด้วยกันวันนี้นะครับนำมาให้ชม เป็นวัตถุมงคลที่จองนานมากนะครับผมจองเนี่ยข้ามปีเลยสำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ไม่ใช่ของหลวงปู่นะครับแต่เป็นของพระอาจารย์ดิเรก พระอาจารย์ดิเรกอนุตตโลนะครับนี่ นะครับ เกจิดังแห่งเมืองสุพรรณบุรี นะครับนี่ จังหวัดสุพรรณบุรีอ่างทองนะครับกาญจนบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่เรียกได้ว่าไม่เคยสิ้น ครูบาอาจารย์นะครับขังๆเลยสายวิชานะครับไม่ว่าจะเป็น ในสายของหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับนี่ นะครับแม้กระทั่งองค์หลวงพ่อกวยเนี่ยก็ได้เรียนมานะครับจาก ครูบาอาจารย์นะครับในแถบจังหวัดสุพรรณเนี่ยเยอะมากหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ นะครับ หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเป็นมีแต่ยอดพระเกจิ นะครับ ดังๆระดับแนวหน้าเลย อันนี้เนี่ยที่นำมาให้ชมเนี่ยเป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญที่ระลึกฉลองวิหารนะครับพระอาจารย์ดิเรกอนุตตโลนะครับเนี่ย เป็นเหรียญที่เรียกได้ว่าจัดสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาสาธุชนที่ไปร่วมบุญได้ร่วมบุญจริงๆเลย นะครับเนี่ย ผมจำได้ตอนที่เช่ามาเนี่ยเป็นเหรียญละร้อยหรือเหรียญละเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยแต่ตอนจองเนี่ยจองนานมากนะครับจองข้ามปีไม่ใช่ว่า จองช่วงไปปลายเดือน ไปปลายปีหกหกจะได้รับต้นปีหกเจ็ดไม่ใช่นะครับผมจองตั้งแต่ เดือนมีนาเมษาปีที่แล้วเลยนะครับเนื่องจากว่าการจัดสร้างเนี่ยนานมากๆเป็นวัตถุมงคลที่ งดงามนะครับจัดสร้างตามจำนวนจองของลูกศิษย์เลยนะครับเรียกได้ว่า หนึ่งคนเนี่ยได้เพียงแค่หนึ่งบินเท่านั้น นะครับหนึ่งบินเนี่ยก็จะมีวัตถุมงคลประมาณสี่องค์เท่านั้น นะครับเป็นเหรียญแกะสดซึ่งพระอาจารย์ดิเรกเนี่ย นะครับ พระอาจารย์ดิเรกหรือพระที่เราเรียกอาจารย์เหลกจริงๆเนี่ยท่านเนี่ยเป็น พระหนุ่มนะครับพระหนุ่มนักพัฒนาที่มีพุทธคมเนี่ยเข้มขลังมากนะครับเรียกได้ว่า มีงานพุทธาภิเษกที่ไหนเนี่ยนะครับ ทั่วประเทศเลยท่านต้องเดินทางไปได้รับกิจนิมนต์เดินทางไปปลุกเสกเลยนะครับท่านสืบทอดพุทธคมจากหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา นะครับนี่ สืบทอดผ่านลูกศิษย์ของหลวงปู่อิ่ม นะครับอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าตัวท่านเนี่ยนะครับไม่ได้รุ่นไม่ไม่ทันหลวงปู่อิ่มนะครับ เป็นบล็อกแกะสดแบบนี้เลยนะครับซึ่งพระอาจารย์เนี่ยนอกจากในด้านความรู้ทาง ไสยเวทนะครับพุทธคมอะไรต่างๆเนี่ยท่านยังมีฝีมือในเชิงช่างด้วยท่านสามารถ ปั้นหุ่นหล่อนะครับพระปิดตาพระพิฆเนศอะไรต่างๆนะครับตามแบบฉบับตามศิลป์ของหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขาได้เลยแล้วก็มีฝีมือในด้านการแกะแม่พิมพ์นะครับ ดูนะครับเป็นฝีมือการแกะนะครับของพระอาจารย์ เป็นการแกะสดเลยนะครับเนี่ยพระอาจารย์ดิเรกที่ระลึกฉลองวิหาร นะครับปีสองห้าหกหกนะครับเนี่ยพศสองห้าหกหกเป็นเหรียญเหมือนเหรียญยุค นะครับเหมือนเหรียญยุคก่อนสองพันห้าร้อยเลยนะครับดูเข้มขลังมาก นะครับแล้วก็พิธีปลุกเสกดีมาก นะครับเป็นวัตถุมงคลที่ผ่าน นะครับผ่านมือของพระอาจารย์แม้กระทั่งคนที่ไปรับเนี่ยนะครับเอาบินไปรับวัตถุมงคลที่วัดเนี่ย นะครับพระอาจารย์ท่านก็เป็นคนมอบให้เลยนะครับเนี่ยเรียกได้ว่าได้ทำบุญแล้วก็รับกับพระอาจารย์จริงๆเลย เนี่ยด้านหลังเนี่ยเป็นยัน นะครับตามสายของหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา ก็จะเป็นยัน มีเลขห้านะครับแล้วก็จะมีนะโมพุทธายะ อ่าอยากให้ชมนะครับ นี่นะครับนะโมพุทธนะครับทายะ อ่าเป็นพระคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ นะครับตอนนี้เนี่ยจะเป็นพุทโธนะครับพุทโธก็แทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองแล้วก็มียัน นะครับเป็นยันนะ นะครับเหมือนกับยันเถาะ มียันนะยันเถาะ อันนี้นี่เป็นตัวพุนะครับเป็นตัวพุทธอันนี้เขาเรียกว่าเถาะนะครับพุทธะ เดี๋ยวเป็นเหรียญ เนื้อผิวทองแดงแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้เลยวันนี้ผมนำมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆเลยแล้วกันนะครับผม มีอยู่หลายเหรียญนะครับจริงๆผมทำบุญมานะครับเช่ามาจองมาเนี่ยประมาณ ยี่สิบเหรียญนะครับนี่ถุงละห้านะครับเนี่ย พอดีได้ความเมตตาจากพี่นะครับท่านหนึ่งท่านเป็น คนจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็อยู่ใน แถวแถววัดหนองทรายนะครับท่านก็เป็นธุระให้ไป รับวัตถุมงคลให้นะครับเอาบินไปรับให้เลย นะครับสวยๆแบบนี้เลยจะไม่มีกล่องนะครับรุ่นนี้เพราะว่าพระอาจารย์เนี่ยท่าน เป็น วัตถุมงคลที่เหมือนกับเอาออกมานะครับสร้างขึ้นมาเป็นที่ระลึกให้สำหรับคนที่ไปทำบุญในพิธีฉลองวิหาร ในวาระ ฉลองวิหารที่วัดหนองทรายนั่นเอง นะครับวันนี้นำมาเปิดแบ่งปันนะครับที่ เอาเหรียญละสามร้อยแล้วกันนะครับผมสามร้อยรวมส่งนะครับในมี ไม่มี run number นะครับ เอาเหรียญละสามร้อยแล้วกันมีทั้งสิ้นเนี่ยประมาณสิบ ไม่ถึงยี่สิบหรอกครับประมาณสิบกว่าเหรียญเท่านั้น นะครับเหรียญละสามร้อยแล้วก็จะมี พิมพ์เล็กนี่ ก็จะมีพิมพ์เล็กด้วยนะครับ เป็นพิมพ์เล็กอันนี้ก็เป็นบล็อกแกะสดเหมือนกันนะครับบล็อกแกะสดฝีมือพระอาจารย์เลย นะครับ อาจารย์ท่านสุดยอดมากนะครับฝีมือในเชิงช่าง นะครับท่านทำเองหมดเลยแม้กระทั่งการ หล่อพระพุทธรูปการปั้นพระพุทธรูปอะไรต่างๆแล้วทำออกมาเนี่ยทำออกมาสวยด้วย นะครับ ให้ชมนะครับตัวอย่างเหรียญขนาดเล็ก ขนาดนี้น่าจะเท่ากันกับเหนือดวงของหลวงปู่เลยนะครับสูสีกันเลยนี่ พระอาจารย์ พระอาจารย์เหล็กนะครับชื่อจริงๆแกนี่คือดิเลกนะครับแต่ท่าน ใช้ชื่อที่ ลูกศิษย์ลูกหานะครับซึ่งลูกศิษย์แกเยอะมาก นะครับลูกศิษย์ลูกหาเรียกแกเนี่ยพระอาจารย์เหล็ก ผมก็เคยเจอแกท่านเนี่ยหลายครั้งนะครับในงานพิธีพุทธาภิเษกที่วัดท่าสะแบงก็ก็เคยเจอ นะครับนี่ด้านหลังเป็นยันเหมือนองค์พระแล้วก็มีตัวนะนะครับนะโมพุทธายะแบบนี้ นี่ สวยมากนะครับบล็อกแกะสดแบบนี้ นี่คือมนต์เสน่ห์นะครับเหมือนเหรียญยุคเก่าเลย เห็นเนี่ยนึกว่าเหรียญ หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามเลยนะครับ แล้วก็ผิวทองแดงเนี่ยงามมากนะครับ พิมพ์เล็กเนี่ยเปิดแบ่งปันที่ สองร้อยแล้วกันนะครับสองร้อยรวมส่งนะครับมีก็ประมาณสิบ สิบกว่าเหรียญเหมือนกัน นะครับเชื่อว่าได้หลายท่านเนี่ยรู้จักพระอาจารย์ดิเรกนะครับ ถ้าใครเคารพศรัทธาพระอาจารย์นะครับอยากได้วัตถุมงคลที่ระลึกไว้ บูชานะครับให้บุตรหลานเนี่ยสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับมี มีอยู่ประมาณสิบกว่าองค์นะครับ มีทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กแบบนี้เลยนะครับ วัตถุมงคลที่จองนานมากแล้วก็ปลูกเสกนี่นานมากนะครับเพราะว่าพระอาจารย์ท่านก็ปลุกทุกวันนะครับเนี่ย นะครับ ท่านก็ปลุกสวดมนต์นะครับปลุกเสกทุกวันนะครับ ก็ก็ผ่านไปนะครับสำหรับ ต่อไปเนี่ยก็จะพาทุกคนทุกท่านไปชม ต้นแบบของเหรียญ ต้นแบบของเหรียญพญาพาลีนะครับที่